สวัสดีครับท่านผู้ชม มาพบกัน กับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เช้าเช้านี้คุณตาวิถีไทยกับพามาอัปเดต ต้น เห็นบ่นี่ท่านผู้ชมนี่ปีกกินรีป่าทิโท เป็นอย่างน้อคนจึงตั้งชื่อว่าปีกกินรี เพราะว่า ลักษณะใบของเขานี่คล้ายๆกับกินรีเนาะ ป่าทิโท คือผู้หญิงที่อยู่ในวรรณคดีได้ในป่าหิมพานต์ <laughs> คุณตาวิถีไทย มาอัปเดตนี่ เพราะว่าเขากำลังมีดอกใช่ไหม ถูกต้องนี่ท่านผู้ชมเห็นบ่นี่ท่านผู้ชม ป่าอิโต นานๆครั้งจะได้เห็น ต้นปีกินรีนี่ออกดอกและกำลังแทง กำลังแข่งกัน ออกใบเห็นบ่ท่านผู้ชมกำลังแข่งกัน ตัวใหญ่ๆอันนี้ออกก่อนนี่ตามมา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 นี่กำลังตามมาอีกนี่เห็นบ่ ป้าทิโท คักคัก ปีกกินรีจัดว่าเป็นไม้มงคลอีกประเภทหนึ่งที่มีคนตามหา ที่มีคนเอาไปปลูก เป็นต้นไม้สวยงามปลูกไว้ประดับกระถางหน้าบ้านเห็นบ่นี่ ป่าทิโท งามงามคุณตาวิถีไทย ใช้ดินอะไรใช้ดินผสมกับมูลสัตว์ แล้วก็มีเปลือกมะพร้าวสับเห็นบ่นี่มาใส่ให้เรา งอกงามเจริญเติบโต เป็นต้นไม้แห่งการเรียนรู้คุณครูยกเอาต้นปีกกินรีเนี่ยเข้ามาในห้องเรียน และก็บอกลูกๆนักเรียนว่าลูกๆนักเรียนนะ วันนี้คุณครูจะให้พวกเธอวาดและระบายสี ต้นปีกกินรีนะ เอาให้เต็มฝีมือเลยว่าเถาะไป <laughs> ชั่วโมงนี้นี่นักเรียนนี่บอกขาดเพราะว่าอย่าง เพราะว่าเป็นชั่วโมงที่ชอบ ใช้ฝีมือในการตวัดปลายภูกันปลายดินสอนะ วาดและระบายสี ในระดับมหาลัย อาจารย์ได้มอบหมายให้นิสิตนักศึกษาไปหาข้อมูลเกี่ยวกับต้นปีกกินรีพวกเธอ ไปหาข้อมูลเกี่ยวกับต้นปีกกินรีมาสิ ว่าแท้จริงแล้วปีกกินรีนี่ เป็นต้นไม้ของประเทศไหนเป็นของไทยไหม หรือเป็นของต่างประเทศ เป็นต้นไม้พื้นถิ่นเป็นต้นไม้พื้นถิ่นนี่หมายความว่า บริปลูกแต่มันขึ้นเองตามธรรมชาตินะตามห้วยหนองคลองบึงตามป่าตาม ลำธารตามโขดหินตามแม่น้ำลำคลองขึ้นเอง นี่คือต้นไม้พื้นถิ่นบ่ได้มีไผปลูกนะ แล้วเวลาที่เอามาปลูกแล้วนี่ มีวิธีการเลี้ยงดูอย่างไรเนาะ ใช้ดินอะไรเป็นตัวผสมใช้ดินอะไรเป็นตัวที่ผสมในการที่จะ ให้เขาเป็นอาหาร บ่ว่าสิเป็น ขุยมะพร้าวเป็นดินเป็นมูลสัตว์เนาะ และเวลาผ่าหัวแยกหน่อนี่บางคนหาข้อมูลที่เป็นเกี่ยวกับการผสมเกสรดอกเนาะเวลาที่เขาออกดอกมาเนี่ย บางคนเอาต้นนั้นมาผสมเกสรตัวนี้เอาเกสรตัวนี้มาผสมตัวนั้นเก่งเนาะบางคนเก่ง <laughs> โอ้ เอา และเป็นต้นไม้แห่งการขอบคุณพร้อม โฆษกพิธีกร ประกาศอยู่หน้าเวทีแขก ผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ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 สันมีเอ็กโคพร้อมไหน หลังจากที่ท่านรับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอเชิญท่านรับต้นไม้มงคล กลับบ้านด้วยครับคนละหนึ่งต้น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 ที่ชื่อว่าปีกินรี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  <laughs> ยายเราก็เด้งมาเลยแหละอยู่ท้ายพูนะอยู่โต๊ะทางท้ายพู โฆษกพิธีกรรูปหล่อยายเห็นปีกกินรีที่มันอยู่ข้างเวที ยายก็สะดุดตาสวยงามมากจ้ะ ไม่นึกว่าเจ้าภาพจะแจกต้นปีกกินรีด้วยนึกว่าเอามาโชว์เฉยๆมันมา <laughs> บริโซยายเอ้ย บุนี้เพิ่นแจกนะเป็นต้นไม้แห่งการขอบคุณเพิ่นว่า ใครที่มางานวันนี้เจ้าภาพแจกให้คนละหนึ่งต้นนะ หรือจะมีต้นไม้อื่นๆที่อยากได้บ่แม่นว่าอยากได้แต่ปีกินรีบางคนอยากได้ต้นไม้มงคลอย่างอื่นก็มีนะ บ่ว่าสิเป็นซานาดูหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะครับเนาะ บัดนี้ นอกจากจะเป็นไม้แห่งการขอบคุณแล้วเนาะ คนที่เอาไปเฮ็ดเป็นต้นไม้แห่งการ คล้ายๆกับว่าเศรษฐกิจ เอาไปขายว่าง่ายๆไป บางคนทำเป็นล่ำเป็นสัน เฮ็ดเป็นเศรษฐกิจ ครัวเรือนหรือเป็นเศรษฐกิจหลักว่าง่ายๆไปค้าขาย ปฏิโทคุณอเนกอนันต์เนาะ1เป็นต้นไม้มงคล2เป็นต้นไม้ประดับสวยงาม3เป็นต้นไม้ฟอกอากาศ4เป็นต้นไม้แห่งการเรียนรู้5เป็นต้นไม้แห่งการขอบคุณ6เป็นต้นไม้เศรษฐกิจปาทิโท ปีกินรีนี่ มีคุณอเนกอนันต์อยู่พอสมควร เพราะฉะนั้นแล้วจบคลิปนี้คุณตาวิถีไทยสิไปหามาปลูกจักกระถางหนึ่งเนาะเอาละสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทยอยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีมือหุ่งมือหน้านอนรับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนสำหรับพระเอกของเรื่องในเช้านี้ก็คือ ปีกกินรีครับท่านผู้ชม